ในตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนกันไปถึงความเชื่อพื้นฐานที่ ซีรีส์กลยุทธ์การลงทุนนี้ใช้เพื่อออกแบบเทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ในตอนนี้ก็จะเป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่จำเป็นต้องมีร่วมกับความเชื่อแรกนะครับนั่นคือเรื่องของความเข้าใจเรื่องพฤติกรรมของคนนะครับโดยอาศัยหลักเรื่อง Behavioral Finance หรือว่าการเงินเชิงพฤติกรรมมาอธิบาย นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะต้องขอทวนครั้งที่แล้วนิดนึงเพราะว่าเนื้อหามีความสัมพันธ์กันมากนะครับเราคุยกันไปถึงเรื่องว่าการลงทุนเนี่ยเป็น losers game นะครับตามความเชื่อของซีรีส์นี้ก็คือว่าไม่ต้องทำเยอะนะครับพยายามทำเท่าที่จำเป็น แต่เคลื่อนไหวให้น้อยครับเพื่อให้มันได้ผลมากนะครับหลักๆก็คือการวาง position หรือการเลือกตอนแรกให้มันดีแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับคำว่าอยู่กับมันให้ได้ก็คือว่าต้องเข้าใจศักยภาพของสินทรัพย์ว่าระยะยาวเนี่ยมันเติบโตอยู่แล้วนะครับการมีเป้าที่ชัดมีกรอบเวลาการลงทุนที่ชัดเนี่ยก็จะทำให้เราทนได้มากขึ้นแต่เอาเข้าจริงก็คือว่า มันทนกันไม่ได้นะครับลองดูภาพนะครับว่าตลาดแกว่งขนาดนี้นะครับตลาดแกว่งคือเงินหายไปได้เยอะๆเนี่ยในแต่ละทีที่มันแกว่งเนี่ยหรือเอาภาพที่ชัดกว่านั้นก็คือตลาดหุ้นไทยนะครับ เอาอย่างปี สองพันแปด เนี่ยนะครับปี สองพัน เนี่ย ตลาดแกว่งขนาดนี้ก็คือร้อยบาทเนี่ยที่ลงทุนในปี สองพันแปด เนี่ย จะเหลือแค่ห้าสิบกว่าบาทภายในปีเดียวนะครับเอาเข้าจริงเนี่ยน้อยคนที่จะทนได้ครับเพราะว่าตอนที่มันร้อยบาทมันขาดทุนเหลือเก้าสิบบาทเหลือแปดสิบบาทมันยังพอทนไหวอะครับแต่ว่าพอมันเหลือหกสิบบาท เหลือห้าสิบบาทอย่างเงี้ยความอดทนมันจะน้อยลงมากจนถึงจุดหนึ่งมันจะเกินขีดจำกัดของเราทำให้เราพร้อมที่จะตัดสินใจอะไรแปลกๆซึ่งไม่สมเหตุสมผลไปได้นั่นคือต่อให้เข้าใจเรื่องของ losers game คิดแบบ losers game ยังไง ก็ยังลงทุนได้ไม่สำเร็จอยู่ดีครับ มันจึงต้องมีความเข้าใจเรื่องอื่นด้วยนั่นคือเรื่องพฤติกรรมของเรานะครับนั่นคือเรื่องของพฤติกรรมหรือเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนนะครับซึ่ง องค์ความรู้หนึ่งที่จะเอามาใช้อธิบายได้เนี่ยก็คือองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้อง กับการเอาศาสตร์สามอย่างนี้มาผสมกันนะครับคือเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเงินเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์เรื่องของจิตวิทยาเนี่ยเอามารวมกันมันก็เกิดเป็นสาขาใหม่ของการเงินที่ชื่อว่า Behavioral Finance ขึ้นนะครับแปลไทย Behavioral Finance เนี่ยก็แปลว่าการเงินเชิงพฤติกรรม นะครับ ลักษณะเด่นของการเงินเชิงพฤติกรรมเนี่ย Behavioral Finance เนี่ยก็คือความเชื่อที่ว่าไอแนวคิดการเงินแบบดั้งเดิมเนี่ยหรือแบบ traditional เนี่ยมักจะคิดว่าคนเนี่ย มีเหตุมีผลนะครับสามารถตัดสินใจได้โดยอาศัยเหตุอาศัยผลมีการชั่งน้ำหนักของของความเสี่ยงของผลตอบแทนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรต่างๆนะครับแต่ Behavioral Finance เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเพราะว่าคนเนี่ยยังมีเรื่องของอารมณ์ยังมีเรื่องของความบกพร่องในความในการคิดในเชิงพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยที่ทำให้คนไม่ได้มีเหตุผลได้ตลอดเวลา นะครับดังนั้นต่อให้เขามีหลักคิดที่ถูกยังไงเขาก็จะเจอ errors หรือว่า ความผิดพลาดในทางพฤติกรรมในทางจิตวิทยาเนี่ยทำให้เขาผิดพลาดได้อยู่ดี นะครับ field ด้าน Behavioral Finance เนี่ยก็กำลังเติบโตอย่างมากในปัจจุบันนะครับก็มีการค้นพบหลายอย่างนะครับหลายๆอย่างที่พบเนี่ยก็อาจจะมีเช่นสิ่งเหล่านี้นะครับลองดูนะครับเช่นเขาค้นพบว่า คนมีพฤติกรรมที่ชื่อว่า anchoring เนี่ยคือ anchoring anchor แปลว่าสมอครับคือเรามีการยึดติดกับการกับบางสิ่งบางอย่างที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจลงทุนหรือการตัดสินใจณปัจจุบันแล้วเช่น เรากำลังตัดสินใจการลงทุนวันนี้โดยอิงต้นทุนเนี่ยที่ซื้อมาติดมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วเช่นเคยซื้อหุ้นตัวนี้ไว้ที่ราคายี่สิบบาทเนี่ยตอนนี้มันสิบบาทเนี่ยเราก็ยังคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ย มันยังต่ำกว่ายี่สิบบาทในอดีตอยู่เนี่ยดังนั้นตราบใดที่ราคามันยังไม่ถึงยี่สิบบาทเราจะไม่ทำอะไรกับมันเราจะรอไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการมาตัดสินใจโดยไปอิงกับต้นทุนบางอย่างที่มัน sunk cost ไปแล้วคือมันมันกลายเป็นต้นทุนในอดีตซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในปัจจุบันไปแล้วอะครับ แนวทางที่ถูกต้องเนี่ยน่าจะเป็นการดูว่าปัจจุบันเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่แล้วมองไปในอนาคตมากกว่าว่าจะตัดสินใจอย่างไรให้มันไปได้ดีหมายถึงว่าให้เงินตอนนี้เติบโตไปมากขึ้นในอนาคตซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนหุ้นหรือการเปลี่ยนการลงทุนก็ได้นะครับไม่ได้ยังต้องไปยึดติดหรือ anchor อยู่กับตัวเลขเดิมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น errors ที่คนเนี่ย ทำกันอยู่เป็นประจำนะครับที่ Behavioral Finance ค้นพบนะครับหรือ หลายข้อเช่น overconfidence คือกล้าเกินไปมั่นใจเกินไปเทรดบ่อยเกินไปเข้ามั่นใจในข้อมูลที่ตัวเองได้มากเกินไปว่าเฮ้ยข้อมูลเนี้ยที่ฉันได้มาเนี่ยเจ๋งสุดแล้วคนอื่นยังไม่รู้นะครับหรือมั่นใจว่าตัวเองจะอ่านตลาดได้ถูกเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยขายเนี่ยหุ้นต้องตกแน่เดี๋ยวซื้อหุ้นต้องขึ้นแน่ๆ นะครับเทรดบ่อยเข้าบ่อยเข้าคนที่ได้คือใครครับก็คือโบรกเกอร์ที่ได้ พวก brokerage fee หรือว่าค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรมการซื้อขายต่างๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันก็มีหลายอย่างนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นและเป็นพื้นฐานการคิดในเรื่องของการเล่น loser game เนี่ยให้ชนะเนี่ยก็คือเรื่องนี้ครับ คือ loss aversion นะครับ loss aversion เนี่ยมันเป็นการค้นพบหนึ่งที่ค้นพบว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนเนี่ยไม่ได้กลัวเสี่ยงขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าถ้ามันเสี่ยงแล้วเขาได้เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะโอเคกับมันนะคือแต่ว่าจริงๆแล้วคนกลัวเสียเงินมากกว่าคือไม่ใช่ risk aversion นะแต่เป็น loss aversion loss คือคนกลัวเสีย นะครับเมื่อไหร่ที่คนเริ่ม จะรู้สึกว่าตัวเองจะต้องเสียเนี่ยหรือกำลังเสียอยู่เนี่ยเขาจะเริ่มลืมเหตุผลแล้วก็เริ่มใช้อารมณ์ เริ่มทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ถูกต้องนะนะครับดังนั้นผมจะขอเจาะเรื่อง loss aversion นิดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นรากฐานในการ เรียนรู้ในตอนต่อไปคือเรื่องของ asset allocation ว่าทำไมเราต้องทำ asset allocation ก็เพื่อมาแก้เรื่อง loss aversion ตรงนี้ นะครับ งาน loss aversion เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการทดลองง่ายๆครับด้วยการออกแบบสอบถามขึ้นมาแล้วไปถามคนในประเด็นต่างๆนะครับแบบสอบถามก็จะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ คำถามที่หนึ่งลองตอบดูนะครับ ว่าคุณจะเลือกทางไหนต่อไปนี้นะครับทางเลือกที่หนึ่งคือมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ นะที่จะได้รับเงิน สองพัน บาทหรือจะไม่ได้อะไรเลยก็คือคล้ายๆปั่นหัวก้อยนะครับอ่าถ้าเป็นผมไปบรรยายเนี่ยบรรยายตามที่ต่างๆผมก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเดินมาหน้าห้อง มารับเงินเลยพันหนึ่งนะคือโอกาสชัวร์ มารับเงินเลยพันหนึ่งจากผม แต่อีกทางหนึ่งก็คือมีประตูทางออกให้สองประตูเนี่ย ถ้าเลือกประตูแรกเนี่ยอาจจะลุ้นได้นะว่าจะอาจจะได้ สองพัน หรืออาจจะไม่ได้อะไรเลยนะคำถามคือจะเลือกประตูไหนครับระหว่างเดินมาข้างหน้า กลับไปสุ่มเอาอะว่ามีสองทางให้เลือกเนี่ยทางหนึ่งได้เยอะอีกทางหนึ่งไม่ได้อะไรเลย อันนี้คำถามอย่างเงี้ยถ้าเป็นท่านเองเนี่ยท่านจะเลือกคำตอบไหนครับ ซึ่งงานทดลองเนี่ยก็พบว่าคนส่วนใหญ่นะพอมีคำถามอย่างนี้มาเขาจะเลือกข้อ B นะครับก็คือว่าในยามที่เขาจะตัดสินใจเพื่อการจะได้อะไรบางอย่างเนี่ยเขาก็อยากได้ไอ้สิ่งที่มันแน่นอนนะครับคือ ไม่จะไปเสี่ยงทำไมเอาได้ตรงนี้แหละนะมันได้แน่นอนนะพันบาท เขาใช้วิธีการถามคำถามอย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่าข้อต่อไปเนี่ยเขาก็ใช้วิธีดัดคำถามนิดนึง พลิกมุมมันนิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็นถามอย่างนี้บ้างลองดูนะครับ เปลี่ยนจากได้เป็นเสียลองดูซิเปลี่ยนจากได้เป็นเสียก็คือว่าอ่าระหว่างข้อ A มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่คุณจะเสียเงิน สองพัน และมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่คุณอาจจะไม่เสียอะไรเลยอันนี้คือข้อ A นะครับถ้าเลือกข้อ A เนี่ยคือไม่เสีย สองพัน หรือไม่ก็ ก็ไม่เสียอะไรเลยนะครับส่วนข้อ B เนี่ย เสียชัวร์พันบาทนะจะเอาอะไรนะครับระหว่างข้อ A เนี่ยไปลุ้นแล้วมีโอกาสที่จะไม่เสียเลยกับข้อ B เนี่ยไม่ต้องลุ้นเดินมาจ่ายเงินซะดีๆพันบาทนะครับพอเป็นข้อนี้เนี่ย ให้ทายว่าคนเลือกอะไรนะครับลองเลือกดูก่อนก็ได้นะครับคนส่วนใหญ่เลือกข้อ A ครับ ลองสังเกตนะครับพยายาม contrast หรือเปรียบเทียบคำถามสองคำถามเมื่อกี้นะครับเป็นคำถามที่โอกาสการได้การเสียเนี่ยมันเท่ากันนะเวลาที่จะได้เนี่ยคนเลือกที่จะคว้าสิ่งที่มันได้ชัวร์ๆเวลาที่จะเสียเนี่ยคนเริ่มที่จะกล้าเสี่ยงมากขึ้นนั่นคือ เขาลืมไปเลยนะว่ามันมีโอกาสที่จะเสียมากขึ้นด้วยนะ แต่เขามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องที่ว่าเฮ้ยแต่ฉันสามารถที่จะไม่เสียได้เนี่ยคือคนเริ่ม protect สมบัติหรือ protect wealth ของตัวเองบางส่วนแล้วนะครับคืองานทดลองเนี่ยใช้การถามคำถามแบบนี้ครับไม่ใช่ถามแค่สองคำถามนี้นะถามคำถามเยอะกว่านี้มากนะครับ ลองปรับเปลี่ยนคำถามไปเรื่อยๆสองคำถามที่ผมยกมาเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างว่าได้กับเสียใช่ไหมครับเขาก็มีการเปลี่ยนคำถามเป็นได้มากและได้น้อยดูบ้าง เสียมากและเสียน้อยดูบ้างถามคนจำนวนมากเข้าถามทั้งคนที่มีความรู้ถามทั้งคนที่ไม่มีความรู้ ถามไปถามมาถามไปถามมาเนี่ยเขาได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งนะครับเป็นกราฟกราฟนี้นะครับซึ่งกราฟกราฟนี้เนี่ยมีชื่อว่า prospect theory นะครับหรือว่าทฤษฎีการคาดหวังการคาดการณ์อะไรต่างๆนะครับผมมองว่ามันเป็นทฤษฎีของการที่คนมองความสุขจากการได้จากการเสียอะไรบางอย่าง นะครับเขาค้นพบอย่างนี้ครับว่า มันได้กราฟมาเส้นอย่างนี้ครับ value เนี่ยกราฟแนวตั้งเนี่ยด้านบนเนี่ยหมายถึงมีความสุขนะด้านล่างหมายถึงมีความทุกข์นะครับ outcome เนี่ยคือด้านขวาเนี่ยหมายถึง gain คือได้ ด้านซ้ายเนี่ยหมายถึง loss คือเสีย นะครับแต่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับเขาไม่ได้เขียนว่าศูนย์นะครับหมายความว่า gain เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าได้กำไร loss เนี่ยไม่ได้หมายความว่าขาดทุน แต่มันต้องเทียบกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า reference point ด้วย reference point ก็คือจุดอ้างอิงบางอย่าง นะครับ จุดอ้างอิงบางอย่างตัวเนี้ย มันอยู่ที่แต่ละคน บางคนเนี่ยมองว่าผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการลงทุนนะครับ บางคนเนี่ยมี reference point ที่สูงครับ มี reference point ที่สูง หมายความว่าในใจของเขาเนี่ยเขาคิดอยู่เสมอว่าเขาต้องได้มากกว่าเงินเฟ้อได้มากกว่าเงินเฟ้อได้มากกว่าเงินเฟ้อ ดังนั้น reference point ของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่แถวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าๆกับเงินเฟ้อนะดังนั้นเวลาเขาไปลงทุนเนี่ยถ้าเขาได้เกณฑ์เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเช่นได้มาจริงๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไปลงทุนแล้วเขาได้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่า reference point เขาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเช่นเขาได้ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียแล้วนะทั้งๆที่ความเป็นจริงเนี่ยเขายังไม่ได้เสียเงินนะแต่ว่าเขาได้น้อยกว่าที่เขาหวังนะ reference point นะ reference point นี่จะสำคัญมากครับอันนี้กลับกันนะครับลองไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้เป็นคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะเข้าใจเรื่องของการลงทุนดีเป็นคนที่หวังสูงๆนะเหมือนกันเขาก็เข้าใจด้วยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงเนี่ย reference point เขาจึงอยู่ต่ำอาจจะอยู่ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ reference point ยังอยู่ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเขาไปลงทุนอะไรเช่นไปซื้อหุ้นไปซื้อพันธบัตรไปซื้อตราสารหนี้ไปซื้อ global bond อะไรก็แล้วแต่นะครับ เนื่องจาก reference point อยู่ที่ลบห้าดังนั้นการลงทุนเหล่านั้นเนี่ยถ้ามันมีการแกว่งนะมีการแกว่งขึ้นลงขึ้นลงเช่นมีการขาดทุนบ้าง ขาดทุนได้ลบสอง ลบสามเปอร์เซ็นต์ บ้างเนี่ยถามว่าเขาจะรู้สึกเสียหรือยังครับ ยังนะเขายังรู้สึกว่าเขายังได้อยู่ หมายความว่าต่อให้ขาดทุน เขายังรู้สึกว่าเขาไม่ได้เสียอะไรเพราะว่า reference point เขาอยู่ต่ำ นะครับกลับกันนะครับ พอการลงทุนมันเริ่มย่อลงต่ำลงต่ำลงคือตลาดมันเป็นขาลงขาลงขาลงเขาเขามี reference point ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับตอนนี้มันเริ่มลดลงต่ำกว่าห้าแล้วการลงทุนของเขาเนี่ยเริ่มขาดทุน หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยตอนนี้เขาจะเริ่มรู้สึกเสียขึ้นมาแล้วครับ ว่าเฮ้ยแย่แล้วการลงทุนของเรากำลังมีปัญหาเรากำลังรู้สึกเสีย นะครับเวลารู้สึกได้รู้สึกเสียเนี่ยประเด็นข้อหนึ่งก็คือไม่ใช่อยู่ที่กำไรหรือขาดทุนแต่อยู่ที่ว่า reference point เนี่ยมันอยู่สูงกว่าหรือต่ำกว่าจุดอ้างอิงในใจเราคิดว่าการได้คือเท่าไหร่การเสียคือเท่าไหร่ อย่างที่สองคือพบพฤติกรรมหนึ่งครับว่าถ้ามันได้นะถ้ามันได้ก็คือว่าเราได้เกินกว่าที่เราหวังไว้เนี่ยคือได้เกินกว่า reference point ที่เราตั้งเอาไว้ว่าขั้นต่ำมันต้องได้เท่านี้ เราจะรู้สึกอย่างนี้ครับ แรกๆก็จะรู้สึกดีขึ้นสังเกตนะครับกราฟมันจะชันนิดนึง คือแรกเขาจะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีแล้วการลงทุนนี้สำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งกำไรไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย เพิ่มขึ้นไปเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสุข happy เหมือนตอนแรกๆนะให้ให้นึกภาพเหมือนอย่างนี้ครับเราไปซื้อหุ้นเนี่ยเราไปซื้อเสร็จแล้วหุ้นมันก็ขึ้นจริงๆนะกำไร สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็รู้สึกมีความสุขมีความสุขขึ้นเรื่อยๆแต่พอกำไรมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเริ่มขึ้นเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยบางทีเราจะเริ่มสุขน้อยลงแล้วเพราะว่าเรา enjoy ความสุขช่วงแรกมาพอเราสุขน้อยลงเนี่ย คือกำไรจาก สิบห้า ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่ได้สุขเท่าตอน ห้าเปอร์เซ็นต์ แรก สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเท่าไหร่ ไอ้ความสุขน้อยลงอย่างเงี้ยที่เขาค้นพบจากแบบสอบถามเหล่านั้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ ที่ไปกระตุ้นให้คนอยากที่จะขายทำกำไรด้วยนะฮะอยากที่จะขายทำกำไรคือ เริ่มรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ happy แล้วนะฮะ อยากจะ protect ความสุขเดิมเอาไว้เนี่ย ก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกมานั่นคือเวลาขึ้นเนี่ยก็มักจะทนถือไม่ค่อยได้นะก็อยากจะขายออกไปอันนี้ขาขึ้นไม่เท่าไหร่หรอกครับอันนี้ไม่เป็นไรเพราะยังไงมันก็ขายตอนที่กำไร แต่ขาลงเนี่ยเขาค้นพบพฤติกรรมหนึ่งที่เรียกว่า loss aversion นะครับก็คือว่า เวลามันขาดทุนเนี่ยขาดทุนนิดหน่อยเนี่ย มันก็เจ็บคือรู้สึกเจ็บปวดจนยากจะทำใจนะก็คือ แต่ว่าคำว่าขาดทุนไม่ใช่หมายความว่าต้องต้องต้องเสียเงินอย่างเดียวนะครับแค่มันต่ำกว่า reference point นะเมื่อไหร่ต่ำกว่า reference point คือต่ำกว่าความคาดหวังที่เราคิดเอาไว้ว่าการลงทุนนี้มันต้องไม่ขาดทุนเกินเท่านี้สิ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขาดทุนเกินนั้นเนี่ยเราจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า loss aversion ก็คือเราจะเริ่มพร้อมที่จะทำอะไรที่มันไม่สมเหตุสมผลเพื่อให้มัน อาการเจ็บมันหายไปครับ การทำไม่สมเหตุสมผลอย่างนั้นก็เช่นว่า กล้าที่จะขายมากเป็นพิเศษคือ ยอมที่จะขายแล้วขาดทุนเยอะๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพื่อที่ฉันจะได้หายทุกข์ตรงเนี้ย หรืออีกพฤติกรรมหนึ่งก็เช่นว่า ไปเอาเงินที่มันอยู่ในหุ้นดีๆหรือเงินสดที่มีอยู่เนี่ยมาถมมาซื้อเพิ่มเข้าไป เพื่อพยายามที่จะแก้ตัวจากไอ้การขาดทุนตรงนั้นนะอันนี้คือการกระทำที่มัน มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นะครับซึ่ง ทั้งทั้งบวกทั้งลบเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เรากำลังถอยออกจากเหตุผลนะไปใช้อารมณ์มากขึ้นคือเป็นเรื่องของความโลภความกลัวมากขึ้น นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการลงทุนก็คือการหาให้เจอครับว่า reference point ของเราเนี่ยมันอยู่จุดไหนแล้วเราต้องทำความเข้าใจตัวเองว่าเราอยู่จุดไหนเราอยู่จุดไหนเรารับได้แค่ไหนเรารับได้แค่ไหนเพื่อที่จะบอกว่าอะไรครับ หาให้เจอเสร็จเนี่ย เราจะได้เราจะได้รู้ครับว่า เราพยายามจะไม่เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน position ที่ลำบากคำว่าลำบากก็คือ position ที่เราจะเริ่มแบบไร้เหตุผลนะ คือเราพยายามจะเลี่ยงการที่ไปจะเกิดเหตุการณ์ loss aversion ขึ้นกับตัวเองนะครับ อ่ะก็ลองดูครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยแนวคิดในตอนที่สองรวมถึงในตอนนี้ รวมๆแล้วเนี่ยซีรีส์ที่การลงทุนที่เราจะเรียนต่อไปซึ่งเดี๋ยวตอนหน้าเราจะเริ่มเข้า เทคนิคการลงทุนแรกเนี่ย หลักๆแล้วมันอาศัยอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่า เราคุยกันไปว่ามันต้องมีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางนะครับดังนั้นเราต้องตอบให้ได้ว่าการลงทุนเนี้ยลงทุนเพื่ออะไร ใช้เงินกี่บาทที่ต้องการนะครับแล้วก็ลงทุนกี่ปีการมีเป้าหมายเป็นศูนย์กลางจะทำให้เราอดทนได้ดีขึ้น เล่น loser game ได้ได้ดีขึ้นนะครับอย่างที่สอง คือเราต้องเชื่อในศักยภาพของสินทรัพย์ก่อนเช่นเราจะลงทุนในหุ้นเราต้องเข้าใจว่าหุ้นมันเป็นอย่างไรมันขึ้นได้แค่ไหนระยะยาวมันได้ประมาณไหนเราจะลงทุนในบอนด์เราต้องเข้าใจก่อนว่าศักยภาพมันแค่ไหนจะไปหวังให้มันขึ้นได้มากเท่าหุ้นย่อมเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วมันมีขาดทุนได้บ้างมันขาดทุนได้ประมาณไหนสังเกตนะครับเราไม่พยายามเอาชนะ คือเราพยายามจะมุ่งเคลื่อนไหวให้น้อยให้ได้ผลลัพธ์มากนั่นคืออาศัยว่าศักยภาพของสินทรัพย์เนี่ยมันทำงานของมันอยู่แล้ว นะครับอย่างที่สามก็คือที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้นะครับคือเรื่อง loss aversion ว่าเราจะให้ความสำคัญกับปัจจัยด้านอารมณ์ของเราด้วย นะครับเราต้องควรต้องดูครับว่าเมื่อไหร่ ที่เราจะแพ้ให้กับอารมณ์เมื่อไหร่ที่เราจะแพ้ให้กับอารมณ์ก็คือต้องพยายามหา reference point จุดนั้นให้เจอครับว่าตัวเราเนี่ย รับความเสี่ยงหรือรับการขาดทุนได้แค่ไหนกันแน่ นะครับเพื่อที่จะลดหรือเลี่ยงการที่จะเกิดภาวะนั้นเนี่ยเพราะถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเรารู้ว่าเราจะเสียเหตุผลไป เราจะตัดสินใจบางอย่างด้วยอารมณ์แล้วมันก็จะผิดพลาดในที่สุดนะครับแล้วข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่าถ้าเราไปเจอสถานการณ์บางอย่าง ที่เรารู้ว่าเราจะพลาดแน่ๆ เช่น ได้หลายอย่างนะครับเช่นเรามีระยะเวลาการลงทุนที่สั้น นะครับแต่เราอยากได้เยอะๆเนี่ย ซึ่งความไม่แน่นอนมันมีแล้วเนี่ยถามว่าเราจะเล่นเกมนั้นไหมเราจะไปลงทุนเกมนั้นไหมคำตอบก็คือเราจะไม่ออกรบในศึกที่โอกาสแพ้มากกว่าชนะนะครับ นั่นคือโอเค เงินสั้นเราก็ไม่เอาไปเสี่ยงมากใช่ไหมครับหรือเอาเรื่องพฤติกรรมก็ได้ครับเราจัดพอร์ตเราเลือกการลงทุนอย่างหนึ่งมาเรารู้ว่าการลงทุนเนี้ยจะมีโอกาสที่มันจะตกได้มากๆแน่ๆอดีตมันเคยแสดงให้เห็นว่าอย่างหุ้นเนี่ยมันเคยแสดงให้เห็นว่ามันขาดทุนได้ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียวเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเรารับไม่ได้ มันต้องมีวิธีจัดการครับว่า เราจะไม่เดินเข้าไปชนมันตรงๆเพราะเรารู้ว่าเนี่ยถ้าไปออกรบเนี่ยเราจะแพ้แน่ ดังนั้นมันต้องอาศัยเทคนิคในตอนต่อๆไปครับว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะให้เราได้เล่นในเกมที่เรารู้ว่าเราจะชนะตั้งแต่แรก ถ้ามันขาดทุนมันจะขาดทุนในจุดที่เรารับได้แล้วถือรอไปได้โดยที่ไม่ได้โดนอารมณ์เนี่ยบังคับให้เราขายออกมาก่อน นะครับเดี๋ยวดูกันต่อในตอนต่อไปนะครับ